ในวัดพ่อท่านนุ้ยนี่ ตอนนี้กำลังทำอะไร นี่ทอดผ้าป่าก็ไม่ได้โควิด อีทอดฐินก็ไม่ได้โควิด ติดตั้งเพ ติดตั้งเพ แต่ไม่พรือ เลขที่บัญชีมา โยมนะ โยมท่านใดถ้าเกิดสงสารอาตมาหลวงนุ้ย พันพรือ ช่วยโอนผ่านบัญชี เพราะหลวงนุ้ยได้เข้าไปในบัญชีเรียบร้อยแล้ว AI มันบอกว่ารอก่อน รอก่อนแลตะโยมเท่ง พันพรือ มันว่าอาตมาเป็นเกษตรกรแล เอา ไอ้ระบบ AI มันว่าท่านนุ้ยเป็นเกษตรกร นี่รออุทธรณ์แล้ว นี่รออุทธรณ์ รออุทธรณ์ ทนายความบอกว่ารออุทธรณ์ เดี๋ยวทนายความไปนัดศาลเปลี่ยนศาลใหม่แล้ว ไอ้ไร พันพรือต้องขึ้นศาลนะ คดีลักไก่ แล้วเกี่ยวไรกับ AI ไม่เกี่ยว 5,000 นะ ลักไก่ก็ขึ้นศาลแหละ ควรแล้วหลวงนุ้ย มั่วแล้วตอนนี้ 5,000 ก็ไม่ได้ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว 5,000 มันบอกว่ารอก่อน รอก่อน นั่น เนี่ยชื่อบางคนยังไม่ได้ พ่อท่านนุ้ย ตอนนี้รัฐบาลนะก็บอกว่าใครเป็นเกษตรกรนั้นคอยถึงวันที่ 15 พฤษภา ทำพรือโยมเท่ง เอา ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล ใครมีชื่อไปทำอะไรอยู่กับ เขาจะออกจากทะเบียนบ้าน อ๋อ หมายความว่าชื่อกูนี่ อย่าแหลงกูเลยเป็นปลา อัตตากู อาตมา ไม่ใช่อัตตากู อาตมา สมมติว่าชื่ออาตมาอยู่ในทะเบียนบ้าน และอาตมาประกอบวิชาชีพอิสระ ประกอบวิชาชีพอิสระ และก็ได้เบี้ยนอก 5,000 แต่คนอยู่ในบ้านก็ได้ 5,000 สมมติว่าอยู่กัน 10 คน แล้วหลวงนุ้ยออกมาประกอบวิชาชีพอิสระ หลวงนุ้ยได้ 5,000 โบจะอยู่ในบ้านอีกเก้าคนก็ได้ 5,000 ทั้งเก้าคนนั่นแหละ แล้วเห็นกูทำแล้วมันไม่อาย พันพรือ แล้วกูนี่ กูอาชีพอิสระ อาชีพไรอิสระ บวชพระนี่แหละ อาชีพอิสระ <laughs> ไม่เกี่ยว แล้วไม่เกี่ยวพรือนี่อาชีพอิสระ พระก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่ง เข้าใจไหม ทำไมพระเวลาตายใครสวด มันถือว่าเป็นวิชาชีพ อ๋อ จริง ตาคิดได้ดี เหมือนในหลวงนุ้ยว่านะ จริงๆ แล้วพระก็ต้องเป็นอาชีพอิสระ ทีนี้ต้องให้พระกันแล้ว 5,000 วังนี้มีปัญหา ในวัดในไรคนก็ไม่ค่อยตายแล้ว อ่านพอโควิดนี่มา มันปลื้มคนไม่ค่อยตาย กลัวโควิด ไม่ตาย กลัวโควิด กลัวโควิดกันไม่ตาย ไม่ตายโควิด ตายกับไร ตายมะเร็ง เปรตก็ พี่ <laughs>